ซื้อปลากรอบมาทางอัน เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ ทางเฟซทางไลน์เนาะ เออ ก็บอกว่าสั่งคะกันบัดคือได้แบบเดียว แม่นบ่ล่ะ แต่ก็โอเคอยู่ค่ะ โตใหญ่ดี แต่รสชาติไม่รู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเบิ่งกล่องมันก่อนมาจากไส เดี๋ยวมาจากไส อ๋อ โอ้ ปัตตานี โอ้ ของแท้ สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะเนี่ย สิกินได้เป็น โลหนึ่ง ขอบคุณนะคะ จะลองชิมก่อน